อันนี้เป็น นักกีฬานะครับที่ออก กำลังกายช่วงเช้า ก็เป็นญาติๆกันนะครับ บายบายสวัสดีครับ ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ฝนน่าจะตกนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเห็นท้องฟ้า มืดครึ้ม สองข้างทางก็จะอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้นอนหลับสบายครับท่านผู้ชม ฝนตก ใส่หลังคา กลอกแกลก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  นอนหลับสบาย อากาศก็ถือว่าโอเคนะครับ เย็นสบาย ก็ผิดจากหน้าร้อนนะท่านผู้ชม หน้าร้อนนี่ นอนก็ค่อนข้างที่จะลำบาก อาบน้ำสองครั้งสามครั้งนะครับ หน้าร้อนนี่ร้อนจริง ลาหน้าฝนนี่ฝนก็ตก ไม่ได้เดินไปไหนเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวฝนมา ก็สองข้างทางก็ประมาณนี้ครับ เห็นผู้สูงอายุนี่เดินอยู่ ข้างหน้านะครับ วันนี้ลุงสะวิสห์เดินสบายๆครับท่านผู้ชม ใกล้จะถึงอุทยานแล้วครับท่านผู้ชม สองข้างทางก็อยู่ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่คือ ถนนเส้น บ้านห้วยโต้ตลาดเก่า หมู่ที่สี่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับท่านผู้ชม เข้าฤดูฝนนี่ ดูป่าแล้ว เขียวทะมึนเลย หนาตึ๊บเลยครับ ใกล้ถึงอุทยานแล้วครับ เสียงน้ำห้วยสะเคนะครับท่านผู้ชม น้ำห้วยสะเคไหลแล้ว นี่ครับอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาถึงแล้วครับ น้ำห้วยสะเค เมื่อเดือนกลางเดือนที่แล้วนี่ไม่มีน้ำนะครับเดี๋ยวมีผมมีฝนตกมาครั้งหนึ่ง แต่ว่าเวลา ฝนหยุดตกสักอาทิตย์อย่างนี้ก็จะแห้ง แต่มาช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะ คิดว่าน่าจะไม่แห้งแล้วนะครับเพราะว่าน้ำเริ่ม มากแล้ว นี่ครับ อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจา บรรยากาศช่วงเช้าๆครับท่านผู้ชม ช่วงหกโมง หกโมงเช้า ห้วยสะแคครับท่านผู้ชม ห้วยสะเคครับท่านผู้ชม น้ำมาก เลยทีเดียว ฝนตกทุกวันครับน้ำคิดว่าน้ำจะไม่ขาดนะครับ จากตรงที่ลุงสวิทย์ยืนเนี่ยไป น้ำตกจะมีน้ำตกนะปลายห้วยสะเค ก็ประมาณ เก้าร้อยเมตร น้ำถือว่า ขุ่นข้นนิดหน่อย นะครับ บรรยากาศเช้าๆ ขอให้มีความสุขนะครับ พี่น้องชาว ยูทูบ ทุกท่านเลยนะครับ ครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ ที่เข้ารับชมและกดติดตามอย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ลุงสะวิสห์ด้วยนะครับวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้า พบกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย